คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สะตอแมน เหตุผลหย่าร้าง สภาพพ่อแม่พี่น้องคนปักษ์ใต้หลายจังหวัดหลากพื้นที่ ณ ขณะนี้ดูไม่ต่างจากชะตากรรมดังท่อนเพลงของศรคีรีศรีประจวบขับขาน น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตา พี่หนีน้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาหลั่งคอสายชล แต่ก่อนพลันเกิดอุทกภัยขึ้นในภาคใต้ไม่ว่าจะหนักเบาอย่างไรแค่ไหน คนไทยทั้งประเทศก็มักจะได้แสดงน้ำใจร่วมกัน ภายใต้กิจกรรมซับน้ำตาชาวใต้ ด้วยการบริจาคเงินสด พร้อมลำเลียงสิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภค ลงไปเป็นคาราวานในทันท่วงที และหลายปีมาแม้จะไม่มีภาพและบรรยากาศซับน้ำตาชาวใต้ให้เห็นกันอีกแล้ว แต่น้ำใจคนไทยทุกภาคก็ยังไม่เหือดแห้งหาย ไม่ได้บริจาคเงินสิ่งของเครื่องใช้ แต่ก็ยังได้ส่งกำลังใจผ่านทางโซเชียลไปถึงผู้ประสบภัยให้พอได้ชุ่มชื้นหัวใจอยู่บ้าง ในท่ามกลางคราบน้ำตา ครับ ปีนี้อุทกภัยภาคใต้นับว่าหนักหนาสาหัส จะว่าหนักสุดในรอบหลายสิบปีก็เห็นจะพูดได้ โดยเฉพาะจังหวัด อำเภอหาดใหญ่ ไม่รู้น้ำบ่าหลากมาจากไหน ทำไมมันถึงได้ท่วมมิดทั้งเมืองขนาดนั้น เห็นแล้วก็อดคิดถึงคำพูดจริงไม่จริงของใครก็ไม่รู้ อนาคตไม่เกิน 30 ปีข้างหน้า แผ่นดินด้ามขวานทองจะกลายเป็นทะเล โอ้ ขอจะได้เป็นของจริงเลยนะ เอ้า แต่นั่นดูถ้าจะเป็นจริง ผมหมายถึงพาดหัวข่าวผู้จัดการออนไลน์ ช็อก ใบมิ้นขอเลิกโกตี๋ ลั่นไม่เอาแล้ว เขาติดหนูเกินไป เนื้อข่าวที่รายงานเพิ่งเปิดตัวกันได้ไม่นาน แต่ล่าสุดคู่ของโกตี๋อารามบอยกับน้องใบมิ้น ซึ่งมีอายุห่างกัน 24 ปี ก็ตัดสินใจเลิกรากันแล้ว โดยฝ่ายใบมิ้นเป็นฝ่ายขอเลิกเอง เพราะโกตี๋ติดตนเองเกินไป จนไม่มีความเป็นส่วนตัว ซึ่งเจ้าตัวเผยโกตี๋ไม่ยอมเลิก แต่ตนก็ไม่เอาแล้ว ตอนนี้บล็อกโกตี๋ไปแล้ว ตัดสินใจขอเลิก เขาไม่ยอมเลิก ก็ไม่รู้แล้ว หนูเลิก หนูไม่เอาแล้ว มันเป็นเรื่องของคนสองคน เขายังไม่ตกลง แต่หนูไม่เอาแล้ว หนูก็ไม่รู้จะทำอย่างไร หนูพูดแล้วพูดอีกว่าหนูไม่เอาแล้ว พอแค่นี้ แต่เขาไม่เลิก ขอโอกาสได้ไหม แต่หนูไม่เอาแล้ว หนูไม่คิดเกาะใครอยู่แล้ว หนูเอาเรื่องเรียนเป็นหลัก หนูเสียใจ เพราะหนูรักเขานะ ไม่ใช่ไม่รัก ตอนนี้ก็รักอยู่ แต่ถ้าบางอย่างยังเป็นแบบนี้ ครั้งก่อนก็ขอโอกาส ครั้งนี้ก็ขอโอกาส คิดว่าไม่น่ารอด เดี๋ยวก็มีรอบหน้าอีก ไม่ไหว ตั้งแต่อยู่กับเขาก็มีความสุขดี ดีกว่าอยู่คนเดียว แต่ถ้าหนูให้โอกาสเขาก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ เขาอาจติดหนูเกินไป พี่ๆที่ดูไลฟ์น่าจะเข้าใจ มันมีบางอย่างที่ต้องปรับ คิดว่าอยู่คนเดียวดีกว่า ตอนรักกันก็มีความสุขดี ตอนนี้หนูบล็อกไปหมดแล้วทุกอย่าง เขาน่าจะไม่เห็นไลฟ์หนู ขณะที่โกตี๋ก็ได้ไลฟ์สดฟังเพลงเศร้าอกหัก ไปหน้าเศร้าหมอง เผยใครอยากซ้ำเติมถมถุย ถึงเวลาของคุณแล้ว ไม่เกิดกับใครไม่เข้าใจหรอก ใครไม่เคยเป๋ เหรียญมันมีสองด้าน ใครอยากซ้ำเติมถมถุย ถึงเวลาของคุณแล้วเต็มที่ หนูเชื่อว่าพี่ๆที่อยู่ในห้องหนูก็รักทั้งหนูและใบมิ้น support ทั้งคู่แล้วกันพี่ ห่างกันสักพัก เนี่ย คนที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ ดูเหมือนหนูจะใช้แฟนเปลืองไปหน่อยไหม เป็นเพราะอะไรทำไมผู้หญิงถึงได้เป็นฝ่ายบอกขอเลิกก่อนเสียทุกคน หนูโก้บกพร่องเรื่องอันใดไม่รู้ตัวเลยเหรอคำว่าหนูไม่เอาแล้ว จากปากผู้หญิงเนี่ย มันบ่งบอกว่าถึงที่สุดแล้ว ไม่ไหวจะทนแล้ว แค่ติดหนูเกินไป ไม่น่าใช่สาเหตุหลักให้ถึงกับตัดขาดความสัมพันธ์รัก อายุที่ห่างกันถึง2รอบมีส่วนไหม ทัศนคติและไลฟ์สไตล์ต่างกันไหม เขาไม่ได้จะซ้ำเติมหรือถ่มถุยคนอกหัก แต่เมื่อรักล่มแล้ว ทั้งสองก็ออกมาประกาศให้คนทั้งโลกรู้เองเสียแล้ว คนที่ชอบข่าวใต้เตียงดาราคนดัง ก็ย่อมตาโตอยากรู้ ความจริงผู้หญิงไม่เอาแล้วเพราะอะไรกันแน่ ที่แน่ๆมีคนบอกว่าการหย่าร้างของคู่ผัวตัวเมีย มักมาจาก 1. เศรษฐกิจ 2. เรื่องบนเตียง จริงไม่จริงไม่รู้ คอลัมน์ วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สะตอแมน